เดี๋ยวเราเดินไปดูมันฝรั่งกันนะที่ปลูกไว้ทางด้านนู้นนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะถังขยะเนี่ยค่ะที่มันปลิวตอนนั้นที่ฝนมันตกหนักๆใช่ไหมเขามาทำแล้วนะคะ เอาโซ่คล้องไว้ค่ะ มีหลายคนคอมเมนต์มาบอกนะคะ ว่าที่ที่รถซื้อไว้ที่ปลูกมันฝรั่งนะมันเป็นที่ตาบอดหรือเปล่ามันไม่มีทางออก มันมีทางออกนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะอะไรที่ทำทางเดินผ่านตัดตรงนี้นะคะ มันก็สะดวกและมันง่ายติดกับบ้านด้วยค่ะโน่นค่ะ เราเดินมาถึงกันแล้วนะ มันฝรั่งแบบว่าขึ้นหลอมแหลมมากเลยอ่ะ น่าเกลียดอุตส่าห์ปลูกตั้งหลายแปลงแล้วเนี่ย มันจะอยู่เหลืออยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเราจะปลูกข้าวโพดนะคะ การหมูป่ามาทำลายแปลงมันฝรั่งของเรานะคะ เราก็ทำตัวนี้เลย กั้นไม่ให้มันมานะ เนี่ยค่ะ กั้นไว้ไม่งั้นก็ไม่ได้กินดีแล้วค่ะ ทางด้านบนนู้นนะคะ มันสามารถจะสร้างบ้านได้นะคะ เป็นพื้นที่ของคนที่แบบรู้จักกันนี่แหละค่ะ แล้วมีคนมาดูพื้นที่แล้วนะคะ มันติดกับถนนด้วยนะมันจะมีทางของรัฐบาลนะคะ ที่จะผ่านมาทางนี้ของรถนะ เราก็มาสู่ที่ของเราได้ แต่ที่ยังไม่ได้ทำนี่เพราะว่าเราไม่มีโครงการที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้มาสร้างบ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้คิดจะทำอะไรก็จะเอามาปลูกมันฝรั่งอย่างเดียวนะคะ และอีกอย่างหนึ่งพื้นที่ของรถตรงนี้นะคะ รัฐบาลเขาเนี่ยบอกว่ายังไม่สามารถสร้างบ้านได้นะ มันก็แปลกนะคะ เพราะว่าคนที่สเปนเวลามีพื้นที่ก็จริงเนี่ยนะ แต่ถ้ารัฐบาลเขากำหนดไว้ว่าบ้านคุณไม่สามารถสร้างบ้านได้นะ ไม่ว่าจะผ่านไป 10-20 ปีก็ช่างนะ คุณไม่สามารถทำอะไรได้ค่ะ แต่ว่ามันมีคนมาดูพื้นที่ตรงนั้นแล้วนะคะ แล้วก็ให้ราคาดีมากด้วยนะ แล้วเขาก็ถามถึงพื้นที่ของรถเนี่ยว่าถ้าเกิดเขาสร้างบ้านตรงนั้นแล้วเนี่ย รถอะจะปลูกต้นไม้ใหญ่หรือรถจะทำอะไรกันไหม เพราะว่ามันจะบังวิสัยทัศน์ตรงนี้หมดเลยนะ แล้วเขาก็ถามประมาณว่าจะขอซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ดูราคา เพราะว่าถ้าสามารถ ขายได้เนี่ย มันก็จะเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นจากแบบ10 เท่าตัวที่รถซื้อมาเลยนะ บอกให้ พอได้ยินแบบนั้นนะคะ คุณสามีเขาก็จะกว้านซื้อแถวที่ตรงนี้ให้หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันก็จะประมาณอีกบล็อกนึงนะคะ มันก็จะลงไปข้างล่างแล้วมันก็จะเป็นพื้นที่ของคนอื่นละ ตรงเนี้ยเราก็สามารถทำเงินได้ค่ะ จริงๆที่ทำทางผ่านทางด้านนี้นะคะ ก็ไม่ใช่อะไรนะ คือรถแทรกเตอร์ที่รถซื้อมากันเนี่ย มันมีอายุยาวนานมากนะ แล้วไม่มีพรบไม่มีต่อภาษีนะ มันก็จะไม่สามารถขับขึ้นถนนใหญ่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าตำรวจมาเจอนะ เราก็โดนค่าปรับค่ะ ถามว่าถ้าเราจะใช้ทางเดินกันปกติเนี่ยมันไปไกลมากไหมไอ้ป้ายสีแดงนู่นนะคะ มันก็จะเป็นทางลงไปใช่ไหม ก็ไม่ไกลมากนะ แต่ที่ไม่ทำเพราะว่า เกิดขับรถแทรกเตอร์ผ่านไปถนนเนี่ยแล้วตำรวจเรียกตรวจขึ้นมาซวยอีก ก็เลยทางนี้ดีกว่าค่ะ สมัยก่อนเนี่ยคุณสามีก็ทำทางลงบ้านทางนี้นะคะ เราก็จะมาตัดรั้วออกแล้วก็ทำถนนตรงนี้ เวลาขับรถแทรกเตอร์ออกใช่ไหมมันก็จะไม่ต้องออกถนนใหญ่ค่ะ มันก็ไปทางนี้ได้เลยนะ อยู่เนี่ยค่ะ มันทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ค่าปรับมันแพงค่ะ เราก็ต้องทำตามกฎของเขาไปนะ คุณปู่ก็เอาต้นมะเขือเทศพันธุ์ต่างๆมาให้นะคะ อันนี้คุณปู่ก็เพาะเองนะ รถก็จะเอาไปไว้ที่โรงเรือนก่อนนะคะ ให้มันโตกว่านี้สักนิดนึงนะ โรงเรือนก็ของเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ ผักเพียบเลยนะ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ผักไทยบางส่วนเนี้ยก็งอกมาแล้วนะคะ พวกแตงพวกมะเขือยาวนะ ถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะ ชะอมแตกยอดมาเยอะแล้วนะคะ แดดดีๆหน่อยมันก็น่าจะเยอะกว่านี้นะ ผักชีฝรั่งนี่ใบแน่นหมดเลยนะ แล้วก็เริ่มแก่แล้วนะ โอ้โหเราจะกินหมดไหมเนี่ย เยอะเลยนะ ต้นหอมที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะมีอยู่ประมาณ 500 ต้นได้ค่ะ เราก็ปลูกกันเยอะนะปีนี้ ประมาณเดือนกรกฎาคมเราก็จะมาเก็บเกี่ยวจ้า ต้มยำนอนอยู่นี่นะ ชั้นใต้ดินค่ะ มาเปิดตู้แช่แข็งด้านล่างนะคะ 3 เกลอ ตู้แช่แข็งอันเล็กเนี่ย เราก็จะมาเอาอันนี้นะคะ คั่วตับหมู ด้วยความที่เอาออกมาจากตู้แช่แข็งเลยนะคะ ก็จะเอามาต้มก่อนนะ 30 นาทีค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าที่มันเหลือๆแล้วก็แบบเหมือนเป็นตับด้วยนะคะ จะมาให้ต้มยำกิน ตื่นมาแล้วเหรอ อ่ะกินซะ ทำไมอ่ะ ดมๆไม่กิน โดยความที่กลับเมืองไทยไป 3 เดือนได้ค่ะ อาหารในตู้แช่แข็งเนี่ยมันก็จะเริ่มหมดอายุนะ เราก็จะเอาออกมาทำค่ะ เป็นสลัดผักนะ ใส่มายองเนสค่ะ ใส่มะนาวลงไปด้วย หั่นกะหล่ำปีเพื่อที่จะทำเอาเป็นไส้ของสปริงโรล อันเนี้ยคุณย่าเขาขอมานะคะ บอกว่าอยากกินมากๆเลย ทำให้กินหน่อยสิ รสก็มาทำให้โดยใช้เป็นแผ่นแป้งข้าวของเวียดนามนะ พอทอดออกมาแล้วเนี่ยมันก็โอเคค่ะ กินได้อร่อย หลังจากที่ตุ๋นมาประมาณ 3 ชั่วโมงได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาตักใส่ชามให้เลยนะ รสก็จะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ใช้เป็นผักสลัดค่ะ เพราะว่าไม่มีถั่วงอกนะ เติมน้ำเข้าไปค่ะ รสชาติดีมาก เพราะน้ำมันใสข้นสวยมากเลยค่ะ ¿Qué tal? ¿Está bien?
Muy bien, muy rico, muy rico.
Mucha carne.
Arroz Como si no te gusta
Solo hay carne aquí, un fideo y un trozo de verdura verde por ahí.
<laughs> Es así, papá.
Alimento.
Yo puedo vender más o menos 15 euros.
Menos mal que en 1009. Esto no hay en Tailandia. Si hubiera así grandes en Tailandia, tomas cuatro en el Maimón y caes redondo y quedo a dormir en Maimón.
Vos patrocina Estrella.
Sí. Ya está, papá. ¿Qué es picante o papá?
¿Eh?
¿Es picante?
No, poco, poco, le voy a echar un poquito más.
Este año viene Miguel a Maimón conmigo, ¿eh?
Sí.
Sí, sí.
Vamos a recordar viejos tiempos, pero no hay mujer, no hay hija, ¿eh? Cuidado, ¿eh?
Solos.
Como quieras.
Sí, sí.
Papá no sabe.
No me acordó, pero saludamos igual, que nos pitó, ¿viste, mamá? A ver, abajo.
¿Qué tal, Lucía?
Muy bien.
เอ้า สปริงโรลเนี่ยก็ทอดเสร็จแล้วนะ กรอบดีค่ะ กินทั้งสลัดผักกินทั้งก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ แล้วก็ตามมาด้วยสปริงโรลค่ะ คุณสามีก็ไม่ไหวนะ ขอมาพักผ่อนนอนหลับตากแดดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ไปด้วยค่ะงั้นอ่ะลูเซียเอานี้ไป นี่ค่ะ เอานี่ไปให้คุณปู่คุณย่านะคะ ถือดีๆเดี๋ยวร่วงลูก ช้าๆสิคะช้าๆ
Gracias, Peque.
เก่งมากค่ะ
Mira, ¿puedes? ¿Ves? No hay problema.
Papi,
Dime.
Aquí andamos y no podemos con coches.
Venga, está ahí, ¿no? Sí que podemos. Venga. Tengo que llevar.
Mamá, estamos andando.
Ya lo sé, pero yo tengo que ir en el coche, Lucy, que tengo que llevar una bolsa de limones a una chica.
โอ้ยเลมอนเยอะมากเลยดูสิ นี่อุ้ยลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะเนี่ย มันน่าจะเป็นผลไม้ที่กินได้นะ